ผมสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีกันวันอาทิตย์ครับมื้อนี้เกี่ยวข้าวครับ โอ้ นี่ครับมา เกี่ยวข้าววันนี้รถ เกี่ยวของศักดิ์พัฒนาครับ อันนี้ก็เอาข้าวขึ้นมาเทใส่รถดำสิไปไปตากครับพี่น้อง รถเกี่ยวโอ้ ช้างดีเซล ครับเบิ่งรีวิวรถเกี่ยวนะครับพี่น้องเดี๋ยว โอ้ อันนี้อุ้มอุ้มนี่สองตันกว่าครับ ครับของรถเกี่ยวศักดิ์พัฒนา อ่า เค เอ็ม อาร์ สองห้าศูนย์นี่ครับ แอนโอบุล่ะผมบอกรุ่นถือบ่นอนี่ กำลังปล่อยปล่อยเข่าใส่รถดำครับพี่น้อง อันนี้หนากว้างสามสามเมตรครับพี่น้องนี่ โอ้ เสียงโบนี่ดังวีดดีคักเลยพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นมาเทเราไปต่อครับ ครับพี่น้องใส่มื่อนี้ใส่รถเกี่ยวของศักดิ์พัฒนาครับนี่ อาจจะเป็นเครื่องยนต์ของฮีโน่ว่าผมบ่แน่ใจ ครับมาเด้อครับมาเกี่ยวเขาโอ้ยมาตากเขาเด้อครับเด้อ ครับมื้อนี้วันหยุดตามจริง ก็ จะได้เกี่ยวแต่มื้อนั้นน่ะรถเสียครับ ไอ้โต๊ะตัดบ่ค่อยคมครับก็เลยเอาไปซ่อมแล้วก็ค่อยมาได้มาเกี่ยวมื้อนี้ครับ อ่าทางนี้เสร็จไปแล้วครับนี่ โอ้แหละครับติดฝั่งหนองทางพุ่นครับ เกี่ยวมื้อเช้านี่ ก็เหลืออยู่อีกนี่ครับ เหลืออีกหลายไร่อยู่ครับนี่กว่าสิเสร็จกันน่าสิประมาณ น่าสิบ่ายสอง บ่ายสองน่าสิเสร็จครับ ปีนี้ราคาข้าว บ่คือเลยครับพี่น้องแย่ ว่าสิได้ขายข้าวนี่บ่ต้องขายแล้วล่ะครับข้าวเปลือก โลบางคนเขาก็ให้โลละหกเจ็ดบาท ข้าวงามอีหลีถึงได้แปดบาทครับ โอ้ ชาวนา เกษตรกรบ้านเฮาครับ นี่ครับในส่วนที่เหลือครับนี่ ก็น่าสิประมาณบ่ายสอง บ่ายสองก็น่าสิเสร็จครับ อันนี้เขาเกี่ยวออกเบิดแล้วครับเหลือแต่ของผมนี่นะครับคนเดียวนี่ เขาเกี่ยวไปเบิดแล้วข้างๆนี่เหลือของผมคนเดียวครับ ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ทุ่งนากลางทุ่งนาแดดร้อนๆครับมื้อนี้ มาเบิ่งรถเกี่ยวเกี่ยวข้าวครับ นี่ครับทรานส์ฟอร์เมอร์ เกี่ยวข้าว นี่ครับเขาเขายื่นๆเขาบ่ค่อยล้มนี่โอ้รถเกี่ยวแล่นแป๊บเดียวครับ ถ้าเขาบ่ล้มนี่รถเกี่ยวแล่น เร่งเครื่องเกี่ยวแป๊บเดียว ผู้ใดหน้าหลายๆนี่แล่น พาครึ่งปุ๊บปั๊บวนกลับไปกลับมานี่แป๊บเดียวครับ ไอ้รถเกี่ยวคันนี้ของศักดิ์พัฒนานี่เพิ่นก็ออก ซื้อมาได้สองสองปีนี่ครับ สองปีกว่าแล้ว มื้อนั้นเอามาเกี่ยว ไอ้โต้ใบตัดมันบ่ตัดบ่ค่อยขาดครับมันบ่คมเป็นสนิมติเอาไปซ่อมใหม่มาเฮ็ดใหม่ สายพานมันก็หย่อนเพิ่นบ่ได้เปลี่ยนมาใหม่ ก็เลยไปเปลี่ยนไปซ่อมมาใหม่ครับ จั่งได้มาลุยต่อนี่ครับ โอ้ยเบิ่งนกนางแอ่นพี่น้อง บินเต็มเลยเห็นบ่น้อ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวสิเอาข้าวขึ้นไปเทก่อนครับ